สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมูตุ๋นขนุนหนัง พามาดูชีวิตคุณนายแม่ที่เยอรมันกันนะคะ วันนี้ไปทานอาหารกับพี่สาวกัน
พี่เล็กพาแม่มากินข้าวแต่ตอนนี้ กฎหมายออกมาต้อง มีกระดาษเทสเข้าไปกินอาหารได้ข้างใน แต่แม่มีฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มแม่ก็ใช้ พาส ที่ฉีดยาทุกคนรอในเคิร์นนะเนี่ยในเคิร์นในโคโลน คนไม่ได้ฉีดก็ต้องมายืนเข้าแถว พาแม่มากินข้าวเราจะไม่มา ก็เลยเออมาเป็นเพื่อนกัน แม่ก็เลยยืนรอว่าแม่มี พาสสีเหลืองแล้วพาส Impfung แล้วพาสฉีดวัคซีนแล้วแม่มีแล้วสองเข็ม พี่เล็กยังไม่ครบกัน ง่ายๆกันกิน ได้ของกินแล้ว หาที่กินข้าวไง อันนี้เขาก็ คนเยอะมาก ร้านอาหารนี่ก็คนเต็มไปหมดเลยอ่ะ อ่ายาเนี่ยคนเนี้ย หิวน่าดู อายาเฮีย คนเยอะแยะ ตอนนี้กำลังหาเลือกอาหารมาทีไรก็กินแต่สปาเกตตี้คนเนี้ย เขามาให้กิน อาหารนะแม่ก็สั่งปลา นี่ แม่สั่งปลา มาก็สั่งสเต็ก พี่เล็ก จะตีไซส์หน่อยนะ อ่าของมาร์ค ส่วนพี่เล็กยังไม่รู้กินอะไรใช่ไหมอันนี้มาร์คสเต็ก นะ คนนี้เขาเริ่มมีปัญหาหงุดหงิดนิดหน่อยเนี่ย หิวมั้ง อย่า หิว เนี่ยเขาบอกหิว นะตุ๊กดูเนี่ยเขาบอกหิวดูหน้าเนี่ย เดี๋ยวรออาหารมาก่อน ยังไม่ได้สั่ง โอเค บอกแล้วสั่งสปาเกตตี้ให้แม่ทำให้ก็อร่อยกว่านะ ไปไหนก็กินแต่สปาเกตตี้เนี่ย ช่วงนี้หน้าร้อนนะ เดี๋ยวก็หมดหน้าร้อนแล้ว เดือนหน้าก็เริ่มหนาวแล้ว แถวนี้จะเงียบหมดถ้าหน้าหนาว เดือนหน้าก็เริ่มเย็น อากาศเริ่มจะเย็น ใบไม้จะผลิ ได้แค่นี้ บอกเก่งนะ อาหารมาแล้วซูซี่ อร่อยไหม ดีใจใช่ไหม อย่า ซูซี่ก็มีนี่สปาเกตตี้ แม่ก็สั่งปลามากิน ของมาร์คอุ้มสเต็ก ของพี่เล็ก พี่เล็ก
สลัด
อาเลย ทุกคน โอ้ยโซลิกุง ทุกคนกินให้อร่อยนะ
นี่ก็เป็นภารกิจคุณแม่วันนี้นะคะ ไปทานอาหารกับพี่สาว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ